อวยยศดาราสาวชื่อดังคนนี้คือผู้ปิดทองหลังพระตัวจริง ปิดทองหลังพระตัวจริง ตอนนี้ชาวอยุธยาหลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมแล้ว โดยหลายหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยเหลือ ซึ่งทางด้านบุ๋มปนัดดา นอกจากเป็นดาราคนบันเทิงก็เป็นประธานมูลนิธิองค์กรทำดีด้วย นำทีม ทีมงานลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัย โดยแจกข้าวสารอาหารแห้งและเงินพร้อมดูแลไปถึงผู้ป่วยติดเตียงด้วย ล่าสุดวันที่ หก กันยายน หกสิบเจ็ด สาวบุ๋มโพสต์อินสตาแกรมเผยบรรยากาศลงพื้นที่ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่ามกลางชาวเน็ตชื่นชมส่งกำลังใจ และแสดงความห่วงใยแม่บุ๋มด้วย ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์หกเดือน แต่สตรองมากๆ